ตอนที่ 9 โครงกระดูกสีชมพู ฉินมู่ซึ่งวิ่งตะบึงไปพร้อมกับฝูงสัตว์ ก็พลันเห็นว่าพื้นที่เบื้องหน้าลาดต่ำลงเป็นหุบเขา ในหุบเขายังมีสิ่งก่อสร้างโบราณ กระจัดกระจายอยู่ในหุบเขา ล้วนเรียงรายไปด้วยซากปราสาทราชวัง เป็นลานจัตุรัสกว้างใหญ่ แม้กระทั่งตึกสูงลิบเสียดฟ้า จริงด้วย ข้างหน้ามีซากโบราณสถาน ณ ปากทางเข้าของโบราณสถานนี้ คือซุ้มประตูขนาดมหึมา ที่มันสูงเยี่ยมใหญ่โต เท่ากับปากทางเข้าหุบเขา เสาซุ้มทำจากหินอ่อนทั้งแท่ง สลักเสลามังกรขดพันรอบเสาสู่เบื้องบน คล้ายจะทะยานขึ้นไปสู่ฟ้า ฝูงสัตว์ประหลาดเห็นซุ้มประตู ก็รีบตะบึงมุ่งหน้าเข้าไป ฉินมู่เผลอเงยมองขึ้นไปบนฟ้า และพบว่าก้อนมวลมืดกำลังคลี่ตัวลงคลุมทั้งหุบเขา ราวกับคลื่นน้ำหมึก มันมาแล้วเขาตระหนกในใจ ความมืดมิดนั้นเกือบปกคลุม ปิดกั้นปากประตูทางเข้าโบราณสถาน สัตว์พิสดารเหล่านั้นก็ตระหนักได้เช่นเดียวกัน พวกมันรีบห่อฝีเท้า วิ่งตะบึงอย่างไม่คิดชีวิต ตะกุยตะกายเข้าไปในประตูอย่างดุดัน ทั้งแออัดยัดเยียด และเหยียบสัตว์ตัวอื่นที่ไม่ระวัง ให้จมกองตีนตกตายไป ขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาใจเย็นต่อคิวรอ หากว่าพวกมันไม่สามารถเข้าไปในซากโบราณได้ ก่อนที่ความมืดจะมาถึง สิ่งที่รอคือความตายอย่างสยดสยอง ฉินมู่กระโจนเกาะหางของสัตว์ยักษ์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันไม่ทันได้รู้ตัวว่ามีมนุษย์ตัวกระจ้อยเกาะหางมันไปด้วย สัตว์พิสดารตัวมหึมานั้น ตะลุยไปเบื้องหน้าราวกับภูเขาสีดำที่วิ่งได้ ทั้งเบียดไล่และกระทืบเหยียบสัตว์ตัวอื่นๆ ที่พวกมันบังอาจมาขวางทางของมัน สัตว์หลายตัวเห็นเช่นนั้น ก็กระโดดขึ้นไปเกาะหางสัตว์ยักษ์เช่นกัน เพื่อให้มันพาพวกมัน ได้เข้าไปในซากโบราณ ฉินมู่ซึ่งเกาะที่หางอยู่ตอนบนมองลงไปข้างล่าง และเห็นว่าสัตว์พิสดารที่ทำตัวดุร้ายตอนกลางวัน ตอนนี้กลับหน้าตาตื่นไม่เหลือมาดเกรงขามเลย พวกมันตัวสั่นระริก และเกาะหางสัตว์ยักษ์เอาไว้แน่น อย่างไม่คิดชีวิต เมื่อฉินมู่เหลียวมองไปทางข้างหลัง ก็เห็นศิษย์เยาว์ทั้งห้าโลดแล่นตะบึงไล่ตามสัตว์ยักษ์มาติดๆ เพื่อหนีเข้าไปในซากโบราณ และในที่สุด ก่อนที่ความมืดมิดจะกลืนกิน ปากประตูทางเข้าไปนิดเดียว สัตว์มหึมาตัวนั้นก็พุ่งผ่านเข้าไปได้อย่างหวุดหวิด มันห่อตะบึงเต็มเหยียด ราวกับพายุอย่างบ้าคลั่ง ศิษย์ทั้งห้าแห่งแม่น้ำหลี่ ก็พรวดเข้ามาในซากโบราณ ได้ทันเวลาพอดีเหมือนกัน ทว่าในห้าคนนั้นกลับรอดมาได้เพียงแค่สามคน ศิษย์พี่ฉูศิษย์พี่หญิงชิง และศิษย์เยาว์อีกคนคือผู้รอดชีวิต ส่วนอีกสองคนนั้นช้าไปเพียงเสี้ยวพริบตา คนหนึ่งสามารถผ่านประตูมาได้เพียงแขน ส่วนอีกคนผ่านประตูมาได้ เพียงครึ่งซีกร่างด้านหน้า อีกครึ่งซีกร่างด้านหลังถูกสิ่งร้ายในความมืดกัดกินไป ศิษย์พี่ฉูผู้ซึ่งผ่านพ้นประตูมาได้ก่อน พยายามที่จะดึงฉุดศิษย์น้องทั้งสองเข้ามาด้วย เขาดึงแขนที่หลงเหลืออยู่เข้ามาได้แค่นั้น มองเห็นแต่โครงกระดูกขาว อยู่ถัดไปจากแขนที่มีเนื้อหนัง นอกนั้นเหลือเพียงกระดูก และก่อนที่ศิษย์พี่ฉูจะคว้ามืออีกคนได้ ศิษย์คนนั้นก็ล้มร่วงลงกับพื้น เหล่าผู้รอดชีวิตสยองจนขนลุก เมื่อเห็นว่าครึ่งซีกร่างด้านหน้า รวมทั้งเสื้อผ้าของเด็กคนนั้นยังอยู่ดี ทว่าอีกครึ่งซีกร่างด้านหลัง ถูกเลาะเนื้อเถือหนังออกจนเหลือแต่กระดูก คล้ายกับถูกกัดแทะโดยสิ่งลึกลับที่มันซ่อนอยู่ในความมืด ทำไม ทำไมต้องมีความมืดนี่ด้วย ศิษย์พี่หญิงชิงกรีดร้อง มันมีบ้าอะไรอยู่ในนั้น ศิษย์พี่ฉูพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ตัวสั่น ก่อนระบายลมหายใจเป็นห้วงๆ ความตายก็เพียงคล้ายตะเกียงดับ ศิษย์น้องทั้งสองของพวกเราได้สละชีพอย่างกล้าหาญ เพียงเพื่อขจัดมารร้ายให้กับผู้คน เขากล่าวต่ออย่างเคร่งขรึม เจ้าเด็กปีศาจนั้นคงวางแผนเอาไว้แต่แรก มันหนีเข้ามาที่ซากโบราณแห่งนี้ในนาทีสุดท้าย เพื่อหลอกล่อให้พวกเราถูกฆ่าชีวิตโดยความมืดข้างนอกนั่น มันยังต้องอยู่ในซากโบราณนี้ ไม่อาจหนีฝ่าความมืดไปไหนได้เป็นแน่ เด็กชายอีกคนที่รอดชีวิต ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าว ความเคียดแค้นในน้ำเสียง บ่งบอกว่าความตายของศิษย์ร่วมสำนักทั้งสองคนนั้น มันสะเทือนใจเขามากแค่ไหน ไปตามหามัน ลากเอามันมาสับเป็นหมื่นหมื่นชิ้น ล้างแค้นให้กับศิษย์น้องทั้งสอง มันอยู่นั่น ศิษย์หญิงชิงหวีดเสียงชี้ เมื่อเห็นฉินมู่กระโดดลงมาจากหางสัตว์ยักษ์ที่เขาเกาะเข้ามา ไอ้เด็กปีศาจชั่วช้า เจ้าฆ่าศิษย์น้องของพวกเรา ยังคิดจะหนีอีกเหรอคำด่าทอของนางทำให้ฉินมู่หงุดหงิดขึ้นมาทันที เจ้าต่างหากที่ไล่ล่าข้าโดยปราศจากเหตุผล ไม่ยอมเลิกรา ไล่ตามข้าจนฟ้ามืด แล้วก็พลาดพลั้งฆ่าตัวเอง มันเกี่ยวอะไรกับข้าวะ ข้าเองก็อยู่ของข้าดีๆ ไม่เคยไปหาเรื่องใครเขาเลย แต่พวกเจ้ากลับคิดเข่นฆ่าสังหาร ไล่ล่าจะเอาชีวิตของข้า ที่ต้องโวยวายมากกว่า มันคือทางนี้ไม่ใช่หรอกหรือศิษย์หญิงชิงกัดฟันร้องกลับไป เจ้าเด็กปีศาจไร้ยางอาย ยังจะมีหน้ามาแก้ตัว บิดาเจ้าสิที่เป็นปีศาจ ฉินมู่โกรธหนักมากกว่าเดิม ข้ากับท่านยายฆ่ากวางหนึ่งตัว เพื่อเอามาตัดเย็บเสื้อผ้า ก็หาว่าพวกเราเป็นมารปีศาจ แต่ที่พวกเจ้าฆ่ากวางทั้งฝูง โดยไม่ได้กระพริบตา ช่างไม่อายปากตัวเองซะมั่ง มันไม่ชั่วช้า ยิ่งกว่ามารปีศาจหรอกหรือศิษย์พี่ฉูหน้าดำมืด รีบสอดปากเข้าไป เด็กปีศาจต่ำช้า เชี่ยวชาญเรื่องเป่าหูตลบตะแลงผู้คน ไม่ต้องไปเสียแรงตีฝีปากกับมัน ฆ่าเสียให้สิ้นเรื่อง ศิษย์สามคนตั้งท่าจะลงมือ ทันใดนั้นเสียงขู่คำรามต่ำยาว ของสัตว์ร้ายก็ดังมา ทำเอาทั้งสามคนสะดุ้ง จนใจเต้นมองไปก็เห็นว่า สัตว์พิสดารกว่า 800 ตัว ที่รอดเข้ามาหลบภายในซากโบราณ ต่างก็จ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ดวงตาก็ฉายแสงสีเขียววาววามน่าหวาดหวั่น ศิษย์พี่ฉูพรั่นพรึงใจ จนเผลอถอยหลังไปก้าวหนึ่ง เมื่อสัตว์พิสดารเหล่านั้นเห็นว่า พวกศิษย์เยาว์ไม่กล้าลงมือ พวกมันก็เลิกสนใจ ฉินมู่รู้สึกทึ่งกับภาพที่ได้เห็น สัตว์อสูรพิสดารเหล่านี้ ในยามปกติก็จะต่อสู้แย่งดินแดน ชิงเหยื่อกันอยู่เป็นนิจ แต่เพลานี้กลับอยู่ร่วมกันอย่างสงบสันติสุข มันช่างน่าประหลาดเสียจริง หรือสัตว์พิสดารพวกนี้ มีข้อตกลงกันว่าจะไม่ต่อสู้ฆ่าฟันกันในซากโบราณ ฉินมู่กระพริบตาปริบๆ สัตว์พิสดารหลายตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตแค้น แต่ตอนนี้กลับอยู่ร่วมกันได้ แสดงว่าเขาคาดเดาได้อย่างถูกต้อง ผู้เฒ่าในหมู่บ้านพูดกันว่า สัตว์ประหลาดพวกนี้มีพลังที่วิเศษ ดูอย่างลิงยักษ์อสูรที่ฉินมู่ได้พบเจอมานั่นปะไร มันก็สามารถพูดจาภาษาคนสองสามคำได้ เรียกเขาว่าเด็กกระจ้อยร่อย สัตว์พิสดารพวกนี้ก็น่าจะฉลาด พอที่จะทำข้อตกลงกันได้ ศิษย์พี่ฉูก็ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปเช่นเดียวกัน เขาคลายท่าทีระวังป้องกันลง แล้วกล่าวเสียงกระซิบ คืนนี้อย่าเพิ่งลงมือ เช้าเมื่อไหร่ สังหารมันทันที ศิษย์หญิงชิงกับคนอื่นๆ พยักหน้ารับ ฉินมู่แลดูรอบๆก็เห็นว่าซากโบราณสถานแห่งนี้ มันกินอาณาบริเวณกว้างขวางใหญ่โตมหึมา ราวกับเคยเป็นเมืองหลวงกลางหุบเขามาก่อน สัตว์ประหลาดพิสดารจับจองพื้นที่อยู่ทั่วไปในซากของโบราณสถานนั้น ยกเว้นก็แต่ในลานจัตุรัสกลางเมือง ที่ไม่มีสัตว์ตัวไหนเข้าไปเฉียดใกล้เลย กลางจัตุรัสนั้นเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ พวกมันล้วนแต่ใส่เสื้ออาภรณ์ที่หรูหรางดงาม มองไม่ออกว่าพวกมันตายด้วยสาเหตุอันใด อย่างไรก็ดี เมื่อฉินมู่เดินเข้าใกล้จัตุรัสเขาก็พบว่าเป็นโครงกระดูกผู้หญิงทั้งนั้นเลยนี่ แต่ที่น่าแปลก โครงกระดูกมนุษย์หญิงเหล่านี้ ต่างก็นั่งขัดสมาธิเรียงกันเป็นกระบวนค่ายกล ค่ายกลนี้ประกอบไปด้วย15แถว ในแต่ละแถวมีโครงกระดูก15ตน คล้ายกับว่าเมื่อพวกนางกำลังนั่งสมาธิ จู่ๆก็เกิดมหาภัยวินาศฆ่าชีวิต ให้กลายมาเป็นโครงกระดูกในพริบตา เมื่อย่างเท้ามาถึงด้านหน้าสุดของจัตุรัส ฉินมู่ก็พบว่ามีโครงกระดูกหนึ่งนั่งอยู่เบื้องหน้าสุดของค่ายกล นางน่าจะเป็นผู้นำของสตรีทั้งหมด โครงกระดูกทุกตนรวมทั้งผู้นำโครงกระดูก ต่างก็หันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน ทิศทางนั้นคือประตูสูงมหึมา ตรงปากทางเข้าโบราณสถาน ศิษย์พี่ดูนั่นสิ ศิษย์หญิงชิงตาเป็นประกาย มือก็ชี้ไปทางโครงกระดูกในจัตุรัส ในมือโครงกระดูกพวกนั้น มีแต่อาวุธวิเศษทั้งนั้นเลย ทุกโครงกระดูกก็ถืออันนึงแน่ ศิษย์พี่ฉูมองไปตามทิศที่นางชี้ สิ่งที่เห็นทำเอาหัวใจเขาเต้นตึกตัก แต่ละโครงกระดูกล้วนแต่ถืออาวุธวิเศษหลากหลายชนิด ทั้งดาบวิเศษแส้หางม้าจี้หยกแจกันโบราณ และอาวุธประเภทอื่นๆ อาวุธล้ำค่าเหล่านี้ เปล่งประกายเรืองรองราวกับว่า เพิ่งจะหลุดออกมาจากเตาหลอมใหม่ๆ แสดงว่าพวกมันล้วนแต่เป็นสมบัติพิเศษ อันประเมินค่ามิได้ อาวุธวิเศษที่โดดเด่นที่สุด คือไข่มุกอันลอยนิ่งอยู่เหนือฝ่ามือ ของหัวหน้าโครงกระดูก ในเนื้อมุกเหมือนมีเมฆหมอกหมู่นวลอยู่ มันดูลึกลับวิเศษทรงคุณค่า ไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้ ภายในจัตุรัสแห่งนี้เป็นคลังมหาสมบัติชัดๆ หากว่าเราเอามันมาได้สักชิ้นแล้วล่ะก็ ศิษย์หญิงชิงครางเสียงกระซิบ ลมหายใจขาดเป็นห้วงๆ คลังสมบัติของห้าอาวุโสแห่งแม่น้ำหลี่ ยังไม่ได้เศษขี้เล็บของอาวุธวิเศษในจัตุรัสนี่เลย ถ้าพวกเขาทั้งสามเอาสมบัติเหล่านี้มาได้ คงใช้เป็นทุนก่อตั้งสำนักใหม่ได้เลยด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่าฮ่าศิษย์พี่ฉูมองด้วยสายตาลุกวาวแล้วหัวเราะ ดูเหมือนสวรรค์จะตบรางวัลให้พวกเรา ศิษย์น้องห้าเจ้าไปหยิบอาวุธวิเศษพวกนี้กลับมานี่เร็วเข้า ศิษย์น้องที่ถูกเรียกทำตามที่เขาสั่ง เดินเข้าไปในจัตุรัส และในจังหวะที่เท้าของเขาล่วงล้ำเข้าไปนั่นเอง เขาก็เห็นขนแส้หางม้ากระดุกกระดิกเบาๆ แล้วก็เริ่มงอกยาวขึ้นยาวขึ้น จากนั้นก็ค่อยๆคืบคลาน เข้ามาหาเขาเหมือนมีชีวิต เส้นแส้หางม้าเส้นนั้น ดูคล้ายกับงูปีศาจตัวบางเฉียบ เมื่อมันงอปลายขึ้นแตะสัมผัสร่างกายของเด็กผู้นี้ สัตว์ศิษย์พี่ฉู เสียงของเขาสั่นเทิ้ม เมื่อพยายามร้องเรียกศิษย์พี่ของตน โดยไม่กล้าขยับแม้แต่จะหันหน้ากลับไป เจ้าของอาวุธวิเศษพวกนี้ตายไปหมดแล้ว เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกศิษย์น้องห้า ไม่ทันที่ศิษย์พี่ฉูจะสิ้นสุดคำพูด เส้นแส้บางเฉียบ ก็ฉกเข้าไปในลูกตาของศิษย์น้องห้าด้วยความเร็วดุจสายฟ้า เส้นแส้อีกเส้นก็ตามมา ฉกใส่ลูกตาอีกข้างของเขาเช่นกัน เด็กผู้นั้นอ้าปากหมายจะกรีดร้อง ทว่าไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้เลย ฉินมู่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลเห็นร่างของเด็กผู้นี้ สั่นเทิ้มสองสามครา ก่อนจะกลายเป็นศพแห้งเหี่ยว เหมือนกับเป็นมัมมี่ แส้หางม้ายังไม่พอใจเท่านี้ มันเลื้อยพันรอบร่างของศิษย์น้องห้า ฉกและดูดจนกระทั่งแม้แต่หนังและกระดูก ก็ละลายหายไปหมดไม่มีเหลือ ทิ้งไว้เพียงแต่เสื้อผ้าและรองเท้า ที่ร่วงลงมากองอยู่กับพื้น ตอนที่ 10 การรุกรานของความมืด เหงื่อเย็นยะเยียบหลั่งซึมหน้าผากศิษย์พี่ฉู มิน่าล่ะ ถึงไม่มีใครกล้าเอาเทพศาสตราพวกนี้ออกไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ศิษย์น้องชิงเทพศาสตราพวกนี้มีจิตวิญญาณ ใครที่ไม่ใช่เจ้าของก็มิอาจที่จะแตะต้องมันได้ ศิษย์หญิงชิงหนาวจนถึงกระดูกสันหลัง ผงกศีรษะประหลกประหลกรับคำ ศิษย์พี่ฉู เทพศาสตราพวกนี้อยู่ที่นี่มาตลอด ฉินมู่ตะคอกด้วยสายตาเย็นชา ไม่มีใครกล้าแตะต้องมัน ไม่แม้แต่เหล่าสัตว์พิสดาร เห็นได้ชัดๆว่ามันเป็นสิ่งอันตราย เจ้ารู้แต่แรกอยู่แล้ว แต่ก็ยังใช้ให้ศิษย์น้องของตนเป็นหนูลองยา จิตใจอำมหิตเยี่ยงเจ้านี่แหละ เป็นมารปีศาจที่แท้จริง มารชั่วร้ายมันยุแยงตะแคงรั่วพวกเราอีกแล้ว ศิษย์พี่ฉูส่ายหน้าช้าๆ สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าสลด อย่างเจ้าจะไปรู้อะไรว่าข้ากับศิษย์น้องมีสายสัมพันธ์หนักแน่นแค่ไหน เด็กปีศาจถึงอย่างไร ก็เป็นเด็กปีศาจอยู่วันยังค่ำ ถนัดแต่ใช้จิตใจปีศาจชั่วช้าของตนเองมาตัดสินข้านั่นแหละ เจ้าถึงหลงคิดไปว่าจิตใจของข้าจะชั่วช้าอำมหิตเยี่ยงเจ้า แต่หากจะพูดไปมันก็ไร้ประโยชน์ เอาไว้ให้ถึงพรุ่งนี้ก่อนเถอะ ข้าค่อยส่งเจ้ากลับไปพบบรรพบุรุษ ฉินมู่ขมวดคิ้วกับคำพูดนั้นด้วยความโกรธ ศิษย์พี่ฉูทั้งกลอกกลิ้งและชั่วร้าย หากว่าแม้แต่ชีวิตของศิษย์น้อง เขาก็ยังใช้เป็นเครื่องมือได้ นับประสาอะไรกับเด็กปีศาจ เขาคงจะไม่ปล่อยให้ฉินมู่หลุดรอดไปจากซากโบราณแห่งนี้เป็นแน่ ที่แย่ยิ่งไปกว่านั้น ศิษย์พี่ฉูคนนี้ดันมีวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งสุดๆ ฉินมู่ไม่อาจที่จะเอาชัยเขาได้ ยังไม่นับศิษย์หญิงชิง ที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันข้างๆนั่นอีกด้วย ทันใดนั้นพื้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือน ส่งให้ทั้งซากโบราณสถานสะท้านสะเทือนไปด้วยเช่นกัน เหล่าสัตว์พิสดารต่างพากันคำรามเห่าหอน ขณะที่กระถดถอยร่างลึกเข้าไปในโบราณสถาน สายตาของพวกมันจับจ้องมองไปยังประตูทางเข้า ด้วยความกลัวจนหวาดผวา สัตว์พวกนี้กลัวอะไรกัน ในวินาทีที่คำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัว มวลมืดที่แผ่กระจายอยู่รอบนอก ก็โถมทะลักเข้ามาทางประตู ราวกับน้ำท่วม ฉินมู่ผงะถอยหลังด้วยความตระหนก แต่ก็พบว่าเหมือนกับมีม่านพลังล่องหน ที่กีดกันความมืดเอาไว้ให้อยู่ภายนอกประตู ความมืดนั้นโถมมวลกระแทกม่านพลังอย่างบ้าคลั่ง หมายจะรุกรานเข้ามาในเขตประตูเมือง ม่านพลังปูดโปนบิดเบี้ยวตามแรงโถมกระแทก กระนั้นก็ยังไม่แตกสลายไป มวลมืดที่พยายามกรีดแทงเข้ามาในม่านพลัง มองเห็นมันบิดเบี้ยวเป็นกรงเล็บอันแหลมคม บ้างเป็นเงาควันบ้างก็เป็นหนามแหลมนับไม่ถ้วน บ้างแปรเปลี่ยนไปมาไม่หยุดนิ่ง ความมืดผลักดันม่านพลัง จนกระทั่งม่านพลังล่องหนนั้นนูนเป็นรูปใบหน้า ใบหน้านั้นใหญ่มหึมา หน้าผากสูงจรดฟ้าเหนือหุบเขา และคางของมันก็ปักลงมาจนถึงพื้น เหล่าสัตว์พิสดารที่หลบอยู่ในซากโบราณสถาน ต่างก็หมอบราบคุดคู้อยู่กับพื้น พวกมันไม่กล้าขยับตัวแม้แต่ปลายขน และไม่กล้าชำเลืองแลความมืดภายนอกนั่น ใบหน้านั้นมีดวงตาลึกโหลสามดวง เมื่อจ้องมองมัน ฉินมู่ก็รู้สึก ราวกับว่าวิญญาณของเขา จะถูกดูดออกไปเป็นเหยื่อของความมืด ทันใดนั้นใบหน้าอันประกอบจากมวลมืด ก็เริ่มเอ่ยถ้อยคำ ฉีเก๋อตัวซาโมเยบอเรบอเรซาโมเย ฉีเก๋อตัวบอเรซาโมเย มันร่ายคำเหล่านั้นด้วยภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก ด้วยเสียงอันลึกเข้มสะท้านสะเทือน เสียงนั้นสั่นสะเทือน คล้ายกับเสียงของคนนับร้อยๆ เปล่งออกมาพร้อมๆกัน พลังอันแปลกประหลาดผสมผสานมากับเสียง ส่งให้พื้นดินในหุบเขาสั่นสะเทือนไปหมด เกิดเป็นรอยร้าว และความผุพังที่มีอยู่แล้วตามเสาหินและปราสาท ทั่วซากโบราณสถาน ต่างก็ขยายให้ร้าวลึกกว้างใหญ่มากยิ่งกว่าเดิม สิ่งก่อสร้างโบราณสถานบางสิ่ง ถึงกับพังล้มครืนลงมา จากแรงสั่นสะเทือนนั้น ผงคุลีเริ่มร่วงลงมาจากประตูทางเข้า มันดูท่าจะต้านทานไว้ได้อีกไม่นาน แต่ในขณะนั้นเอง แสงเจิดจ้าก็ฉายโชนมาจากจัตุรัส มุกเรืองแสงที่เคยลอยนิ่ง อยู่ในมือของหัวหน้าโครงกระดูก ก็เริ่มปลดปล่อยมวลแสงอันจ้าขึ้นจ้าขึ้นทุกที ฉินมู่สังเกตเห็นแสงที่ส่องมาจากข้างหลัง จึงได้หันกลับไปดู และเห็นแสงมุกดวงนั้นลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ประกายรังสีที่เปล่งออกมาจากมันนั้น ก็เต็มไปด้วยสีสันที่ทั้งละลานตาและเข้มข้น แสงหลากสีนั้นสาดส่องลงมายังโครงกระดูกหลายร้อยที่นั่งอยู่ เมื่อแสงส่องไปถึงโครงกระดูกใด มันก็กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาทันที ฉินมู่อ้าปากตาค้าง เมื่อได้มองเห็นภาพนั้น ในสายตาของเขา โครงกระดูกที่ถูกอาบย้อมด้วยแสง มิอาจเรียกว่าโครงกระดูกอีกต่อไป พวกมันกลับดูเหมือนเหล่าหญิงสาวพรหมจารี ผู้มีกลีบปากสีกุหลาบ และสวมใส่ชุดสวยสดสีแดงเพลิง พวกนางเหล่านั้นนั่งอยู่ในจัตุรัส แทนที่ตำแหน่งโครงกระดูกที่เคยมีทั้งหมด ผู้นำของพวกนางซึ่งเป็นสตรีเช่นเดียวกัน ในมือก็ชูไข่มุกแสง ที่ค่อยๆลอยเลื่อนขึ้นสู่ท้องฟ้า เช่นเดียวกับใบหน้าแห่งความมืด เหล่าหญิงสาวเริ่มร่ายท่องภาษาอันแปลกประหลาด ยี่โปซุยโปซาหนานจุนเหอซี่ กวนหมิงต้นจิ่งอูซี่เจียงหยู เสียงของพวกนางเปล่งออกมาพร้อมกันอย่างนุ่มนวล เสียงแห่งความมืดก็ไม่ยอมแพ้ มันเพิ่มความดังขึ้น เร่งเร้าให้ความสั่นสะเทือนในหุบเขา ทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม ความมืดพยายามบุกทะลวง เข้ามาจากทุกทิศทุกทาง เสียงของเหล่าสตรีก็ยิ่งดังกังวาน และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ มุกแสงอันลอยเลื่อนอยู่กลางอากาศ ก็ปลดปล่อยคลื่นรัศมีคลื่นแล้วคลื่นเล่า ไปต่อกรกับมวลมืด แผดเผาพวกมันให้กระจุย เหมือนกับหมอกควัน เสียงแห่งความมืด และเสียงของเหล่าสาวพรหมจรรย์ปะทะกันราวกับเทพมารโต้วาที ต่างก็ผลัดกันได้เปรียบชิงชัย บางทีก็เพลี่ยงพล้ำ พร้อมๆกันนั้น มวลแสงและมวลมืดก็ซัดกันอย่างดุดัน การต่อสู้เหนือจินตนาการนี้ทำเอาฉินมู่ตะลึงแล แม้ว่าเขาจะเกิดในดินแดนลึกลับ อย่างดินแดนโบราณวินาศ แต่ก็เพิ่งเคยเห็นภาพมหัศจรรย์เช่นนี้ เสียงนี้เขาพึมพำและระลึกได้ในทันใด เสียงผสานของเหล่าสตรี เตือนให้เขานึกถึงศัพท์สำเนียงของเทพ ที่เขาเคยได้ยินมาก่อน ในตอนที่พยายามจะทลายกำแพงทารกวิญญาณ ทั้งสองเสียงมีความสูงส่ง แฝงอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าถ้อยคำที่ประกอบอยู่ในนั้นจะแตกต่างกัน แต่โดยรวมแล้วพวกมันก็ให้ความรู้สึก เหมือนเป็นภาษาเดียวกัน เมื่อใดก็ตามที่เขาพยายาม ทลายกำแพงทารกวิญญาณ ด้วยพลังปราณชีวิต ฉินมู่ก็จะได้ยินเสียงแว่วของเทพเจ้าร่ายมา ด้วยสำเนียงอันเข้มขรึมจากสวรรค์ชั้นเก้า ทุกๆครั้งที่ได้ยินเสียงนั้น ปราณชีวิตของเขาก็จะถูกผลักให้ถอยจากกำแพงทารกวิญญาณ อย่างที่มิอาจควบคุมได้ จึงเป็นเหตุให้ทลายกำแพงไม่สำเร็จ ในตอนนี้ ทั้งเสียงความมืดและเสียงของเหล่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ ต่างก็ปะทะกันถึงจุดเดือด ทั้งคู่มีข้อได้เปรียบต่างกันไป ไม่มีเสียงใดที่กำความได้เปรียบไว้ได้นาน เสียงมารอันก้องสะท้อนจากความมืด ทั้งแข็งแกร่งและน่าหวาดกลัว ขณะที่เสียงของเหล่าหญิงพรหมจรรย์ก็ฟังดูสูงส่งไพเราะและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกๆคราที่เสียงมารคล้ายว่าจะเอาชัยโดยราบคาบ เหล่าสตรีก็พลิกสถานการณ์ด้วยคำร่ายอันมิอาจเข้าใจได้ของพวกนาง แต่ในขณะเดียวกัน หลังจากเพลี่ยงพล้ำ เสียงมารก็ย้อนกลับมาผยองอยู่เสมอ เหมือนคลื่นยักษ์ที่ถอยกลับไปรวมพลังกัน แล้วก็ถาโถมซัดกระหน่ำเข้ามาใหม่ ทั้งสองเสียงต่างก็มีความพิสดารอยู่ในตัวของมันเอง ฉินมู่ยิ่งฟังก็ยิ่งเคลิบเคลิ้มหลงไหล ในการดิ้นรนชิงชัยของทั้งคู่ และทันใดไอเดียก็ผุดขึ้นมาในหัว เสียงมารสามารถต่อกรกับเสียงเทพได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงเทพนี่ฟังคล้ายกับเสียงที่ขัดขวางการทลายกำแพงของข้า บางทีข้าอาจจะใช้เสียงมารไปปะทะต่อต้านกับเสียงเทพนั้นได้ ยิ่งคิดฉินมู่ก็ยิ่งรู้สึกว่า ไอเดียนี้มันช่างบรรเจิดแจ่มจรัสเจ๋งยิ่งนัก รู้สึกตื่นเต้นคันไม้คันมือ อยากจะทลายกำแพงทารกวิญญาณในบัดเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่า ความคิดไอเดียนี้มันช่างสุดยอดเสียจริงๆสิ พับผ่า ตราบเท่าที่เขาเรียนรู้คำร่ายที่เสียงมารเปล่งออกมา เขาก็จะสามารถร่ายมันในช่วงจังหวะที่เสียงเทพก้องสะท้อนในหัว เช่นนั้นก็น่าจะต่อต้านกับสุรเสียงจากสวรรค์ชั้นเก้าและเปิดโอกาสให้เขาทลายกำแพงทารกวิญญาณได้สำเร็จ หากว่าเขาทลายกำแพงทารกวิญญาณ ด้วยกายาเจ้าแดนดินสามอมตะ และวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะ เขาก็คงจะไม่ต้องกริ่งเกรงศิษย์พี่ฉูและศิษย์หญิงชิง อีกต่อไป 555 มองเห็นถึงการเอาชีวิตรอดได้ในวันพรุ่งแล้ว ความคิดของเขาเตลิดไปไกล และทันใดก็ตัวแข็งชา ราวกับถูกน้ำเย็นจัดราดมาบนศีรษะ หากทว่าเสียงที่ก้องในหัวเขา เป็นเสียงของเทพเทวาจากสวรรค์ชั้นเก้าและเขาต้องใช้คำร่ายจากเสียงมารมาต่อต้านมันเช่นนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเขา เป็นชนเหล่าเผ่าปีศาจที่ถูกผนึกเอาไว้ โดยเทพยดาหรอกหรือ หรือว่าศิษย์พี่ฉูและคนอื่นๆ พูดถูกมาโดยตลอดว่า เขาคือเด็กปีศาจมาไม่นะฉินมู่สะบัดหน้า หากว่าเขาเป็นมารปีศาจกายาเจ้าแดนดินสามอมตะของเขา ก็เป็นร่างปีศาจเช่นเดียวกัน กระนั้นหรือ หากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ แล้วเหตุไฉนผู้เฒ่าทุกคนในหมู่บ้านจึงได้เรียกว่า กายาเจ้าแดนดินสามอมตะกันด้วยเล่า แทนที่จะเรียกว่ากายาปีศาจคำว่าเจ้ากับคำว่าปีศาจนั้น มันแตกต่างกันคนละขั้วอย่างสิ้นเชิง แต่ถึงจะอย่างไรแล้ว มันจะไปหนักหัวใครกันวะ ถ้าข้าจะมีกายาเจ้าแดนดินหรือกายาปีศาจ ขอให้ทลายกำแพงทารกวิญญาณได้เสียก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที เมื่อตกลงปลงใจเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว ฉินมู่ก็ดำเนินการตามที่คิดโดยไม่รอชักช้า ให้เสียเวลา เขาเริ่มจดจำทุกการเปล่งเสียงของถ้อยคำที่เสียงมาในความมืดกล่าวร่าย เช่นเดียวกับโทนเสียงและท่าทีในการร่ายกล่าวมัน เมื่อเขาแน่ใจว่าจดจำทุกๆอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉินมู่ก็โคจรลมปราณชีวิต ด้วยวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะทันที และเมื่อปราณชีวิตของเขาเวียนไปถึงจุดกึ่งกลางหน้าผาก ฉินมู่ก็ร่ายคาถาแปลกประหลาดของเสียงมารในทันทีทันใด ฉินมู่จะทลายกำแพงทารกวิญญาณ ได้หรือไม่นั้น มันก็อยู่ในตอนที่ 11 555 จบตอนที่ 10